ในคลิปนี้เรามาดูงานกรอบพระนะครับ เป็นงานกรอบพระยกซุ้มนะครับผมยกซุ้มแล้วก็ฐานพญานาคนะครับ อันนี้จะพิเศษตรงที่ตรงตานะครับ ฝังเพชร CZ เข้าไปนะครับผม ก็เป็นงานแบบ ธรรมดาทั่วๆไปนะครับผมก็พิเศษขึ้นมาตรงมีเพชร CZ ตรงลูกตานะครับผมแทนที่จะเป็น เม็ดทองนะครับ ก็จะใส่เพชรลงไปนะครับตานี่ แวววาวเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นงานของลูกค้านะครับ ขอให้รีวิวให้หน่อยนะครับ ก็ อันนี้เป็น รูปนะครับ เป็นการเลี่ยมรูปถ่ายนะครับผม อันนี้เป็น พลาสติกเดิมๆนะครับ แกะออกมาจากกรอบใบเก่านะครับผม อันนี้ก็ได้ทำการ ปัดเงานะครับ ปัดเงาให้มันพลาสติกลบรอยขนแมวอะไรต่างๆนะครับ พลาสติกก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไม่จำเป็นผมก็ไม่อยากจะไปแกะรื้อแล้วก็ทำใหม่นะครับ อันนี้ กรอบเดิมๆก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็จะ แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กรอบใบ ไม่ใหญ่นะครับ ขนาดประมาณนี้นะครับ จะใช้ทองเท่าไหร่นะครับเรทราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาชั่งน้ำหนักดูกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็อยู่ในเรท 3.7 กว่านะครับผม 3.77 นะครับผม ก็อยู่ในเรทน้ำหนักดิบๆก็เรทสลึงหนึ่งนะครับ ถ้ารวมซี่ก็อยู่ในเรท 4.1 กรัมนะครับผม ถ้าเป็น ราคาณวันนี้นะครับ ก็ราคาทองก็อยู่ใน เรท 30,000 นิดๆนะครับผม ณวันนี้นะครับก็จะ มีค่าทองกับค่าแรงนะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ในเรท 8,000 กว่าบาทนะครับสำหรับกระพะสลึง กว่านิดๆนะครับผม ในเรทสลึงนิดๆนะครับผมก็จะอยู่ค่าทองค่าแรงก็อยู่ในเรท 8,000 กว่านะครับตอบไว้สำหรับท่านที่อาจจะ อยากรู้นะครับผมในคลิปนี้เราก็มารีวิวแบ่งปันกันนะครับรูปแบบนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทองอยู่ในเรท 80 กว่าๆนะครับผมมาตรฐานร้านเรานะครับผม กรอบก็พระก็ถือว่า ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับผม นี่จะเป็นรูปถ่ายนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรารีวิวกันต่อเนื่องไปเลยนะครับ ไม่ต้องพับหลังก็ได้นะครับ เรามาดูนะครับนี้ในส่วนของหัวสิงนะครับ ตรงตาจะเป็นการฝังเพชร CZ นะครับผม 2 เม็ดนะครับผม เพชร CZ นี่ก็เหมือนเพชรแท้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของหัวสิงก็จะเป็นหัวสิงแบบลวดลายแบบ3มิตินะครับ ต่อด้วยลายกระหนกนะครับมารับกับหัวสิงแบบนี้นะครับตรงนี้ลูกค้า ขอมานะครับว่าให้เป็นยับทรายแล้วก็มีการ แทงเส้นแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ ขอพิเศษมาให้เอาเป็นลายนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานพญานาคนะครับ มีลูกกระตานะครับยกฐานสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับผม อันนี้นะครับ ตรงห่วงก็ผมใส่ ฐานข้าวหลามตัดให้นะครับจริงๆแล้วก็ ไม่ต้องกลัวฉีกนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นบางนะครับ แต่ใส่ฐานข้าวหลามตัดไปมันก็จะ ช่วยให้ดูดีดู มีระดับขึ้นนะครับผม แล้วก็หูก็หู3ชั้นหนาๆกันไปเลยนะครับผมก็ คำนวณแล้วก็ยังอยู่ในงบอยู่นะครับก็เลยจัดให้แบบเต็มๆเลยนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพระเป็นรูปถ่ายของลูกค้านะครับลูกค้าอนุญาตแล้วนะครับก็ เอามา รีวิวแบ่งปันกันนะครับในส่วนของงานทองนะครับผม เรามาแบ่งปันกันในรูปแบบแล้วก็ราคานะครับผมราคาก็ไม่ฟิกตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับราคาทองณวันนั้นนะครับแล้วก็ แต่ละร้านแต่ละที่ก็ทำก็เรทราคาก็ไม่เท่ากันนะครับอาจจะแตกต่างกันไปนะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นการ แกะลายนะครับ เราเน้นงานขึ้นมือนะครับขึ้นมือทุกขั้นตอนเลยนะครับ ก็อาจจะไม่เป๊ะไม่อะไรมากมายนะครับผมก็เป็นการอนุรักษ์งานขึ้นมือไว้นะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับใครไม่ชอบลายแบบนี้ก็เป็นลายแข้งสิงโดยทั่วๆไปนะครับผมก็จะ แล้วแต่คนชอบนะครับผม อันนี้ครับแสงก็จะแสงจ้าไปนิดนึงนะครับอันนี้ถ่ายช่วงบ่ายนะครับผมแล้วก็แสงธรรมชาติเลยนะครับอาจจะภาพอาจจะดู สว่างๆนิดนึงนะครับอันนี้ครับให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็เป็นงานยกซุ้มนะครับยกซุ้มหัวสิงนะครับเป็นลายแบบสามมิตินะครับ อันนี้ก็เป็นฐานพญานาคนะครับก็ นำมาแบ่งปันกันนะครับแบ่งปันในรูปแบบนะครับแล้วก็ ราคานะครับผมก็เป็นแนวทางให้เพื่อนช่างแล้วก็ท่านที่สนใจนะครับผม กรอบพระขนาดประมาณนี้นะครับอยู่ในเรทสลึงนะครับก็ได้อยู่นะครับผม ถ้าเซฟกว่านี้ก็จะ ทำทองให้มันบางลงไปนะครับแต่ขณะนี้ก็กำลังสวยนะครับผมถือว่าไม่หนาเกินไปนะครับไม่บางเกินไปนะครับผม นะครับ เรามาแบ่งปันกันนะครับแบ่งปันรูปแบบแล้วก็แนวทางนะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมสำหรับ กรอบพระนะครับด้านล่างนี้ผมก็ทำการคว้านออกไปนะครับเพื่อลดน้ำหนักนะครับ ตรงนี้มันมีฐานสามเหลี่ยมนี้บังอยู่นะครับด้านล่างก็ไม่จำเป็นก็คว้านออกไปก็ช่วยเซฟได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเรามาแบ่งปันกันนะครับผม